หลังจากที่สิงคโปร์เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแคนเบเดียหรือกัมพูชานะครับผลการแข่งขันเนี่ยปรากฏว่าสิงคโปร์เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งและก็กลายเป็นเขมรที่ต้องพ่ายแพ้ไปจากนั้นเนี่ยเพจฟุตบอลอาเซียนนะครับก็มีการลงผลสกอร์เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับแฟนบอลอาเซียนนะก็มาคอมเมนต์เป็นพันคอมเมนต์เลยดูคอมเมนต์แรกนะครับน่าจะเป็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับเมนต์เป็นภาษาอังกฤษบอกว่าเขมรเนี่ยต้องมีเมสซี่อยู่ปีกซ้ายและโรนัลโดอยู่ปีกขวาและเนย์มาร์ยืนอยู่ตรงหน้าประตู นี่คือหนทางสู่ความสำเร็จถ้าคุณอยากได้รางวัลชนะเลิศนักเหรียญเงินห้าสมัยพอเปิดประเด็นแบบนี้เนี่ยก็มีคนมาต่อมาเป็นแฟนบอลของสิงคโปร์นะครับมาเมนบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ My Country นะกับทีมของสิงคโปร์แล้วก็บอกว่าการย้ายโอนสัญชาติเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้คุณนะเป็นบิ๊กอาเซียนได้อะคือแฟนบอลสิงคโปร์คนนี้มาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยต่อให้โอนสัญชาติมานะก็ไม่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นทีมใหญ่ได้แล้วก็มีแฟนบอลสิงคโปร์มาเม้นกลับนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นจะเก่งแค่ไหนมันต้องใช้เวลาในการผสมผสานของผู้เล่นกัมพูชารังแกพวกเราจริงๆอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยบอลเราก็เป็นรองเขมรอยู่นะแต่ว่าผลเนี่ยมันดันชนะเฉยๆจากนั้นแฟนบอลเขมรเนี่ยก็มาเมนนะครับบอกว่าถ้าประเทศของคุณเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจะรู้วิธีชนะตีมอไหมเขมรก็ยังไม่ได้เจอกับตีมอเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าจะชนะตีมอได้หรือเปล่าตีมอเมื่อวานก็เล่นดีอยู่นะนะครับเกือบชนะมาเลเซียด้วยแต่ว่าดันมาแพ้ในช่วงท้ายนะครับคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของอินโดนีเซียนะครับบอกว่าสถานที่แก้ไขการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ อินโดนีเซียเนี่ยมีประสบการณ์ตั้งแต่ต้นปี สองพัน คอมเมนต์นี้เนี่ยน่าจะหมายความว่าให้ไปแก้ตัวใหม่ที่รายการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยก็มีประสบการณ์มาก่อนในช่วงต้นปี สองพัน คือตกรอบบอลนัดนี้แต่ว่าไปได้แชมป์ใน เอ เอฟ เอฟ ก็ได้แชมป์ไปช่วงประมาณสักปี สองพันสิบ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นแฟนบอลชาวฟิลิปปินส์นะครับบอกว่าชอบเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเป็นผู้รักษาประตูชั้นดีทั้งหล่อแล้วก็มีคนมาตอบกลับบอกว่าเย่เป้าหมายฟรีอ่ะคือได้ประตูฟรีนั่นเองคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นแฟนบอลเขมรนะครับบอกว่าฉันขอขอบคุณอินโดนีเซียที่สนับสนุนกัมพูชามาตลอดฉันขอให้กำลังใจพวกคุณเช่นกันเมื่อคุณแข่งการแข่งขัน FIFA World Cup Qualify Respect them อ่าก็คือเคารพนะครับอินโดนีเซียนะทั้งคู่ก็จับมือกันเรียบร้อยนะแฟนบอลของเขมรกับอินโดก็เขาเรียกว่า support กันนะครับและแฟนบอลก็มาตอบกลับบอกว่าโอ้ยรอจนกว่าจะเริ่มต้นต่อสู้กับพวกเขาฮ่าฮ่าฮ่าอารมณ์ประมาณแบบรอเวลาที่อินโดเนี่ยเจอกับเขมรก่อนนะจะพูดแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของอินโดนีเซียครับบอกว่าเขมรเนี่ยเล่นดีมากดีกว่าอินโดนีเซียใน เอ เอฟ เอฟ นี้อีกผมว่าพวกเขาเนี่ยต้องปรับปรุงเรื่องผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูและมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถสู้กับมาเลเซียได้ประเทศไทยอินโดนีเซียและเวียดนามอันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจของแฟนบอลอินโดนะครับส่งไปถึงเขมรเลยแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามมาตอบเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถแข่งกับอะไรก็ได้แต่กับเวียดนามและประเทศไทยพวกเขาไม่สามารถทำได้ เออความหมายคือเขมรเนี่ยเจอกับอะไรก็ได้นะแต่ยกเว้นเวียดนามกับไทยว่ามันสู้ไม่ได้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของเขานะซึ่งผมก็ว่าก็ก็จริงอ่ะ คอมเมนต์ต่อมาจากแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่าเชื่อว่าประเทศที่รักเนี่ยจะเล่นได้ดีเรายอมรับว่าเรามีสัปดาห์และการต้องการการปรับปรุงจำนวนมากแต่การแข่งขันวันนี้เนี่ยมันลุกเป็นไฟเพียงแค่ข้อผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้เกมเนี่ยนำไปสู่ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ ฟุตบอลช่างสวยงามโปรดหยุดเผยแพร่ความเกลียดชังจากกัมพูชาแล้วก็รูปธงนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีแฟนบอลชาวไทยมาเมนบอกว่าเฮ้ยมึงเพ้อเสร็จเนี่ยก็กลับบ้านตกลงไหม <laughs> โอ้โหดับฝันสนิทเลยแล้วก็มีแฟนบอลอีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์ตอบบอกว่าผู้รักษาประตูของคุณเนี่ยถูกปล้นโดยเงินชาวสิงคโปร์อ่าอารมณ์ประมาณว่าสิงคโปร์ยัดเงินให้หรือเปล่าก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่ากัมพูชาเป็นทีมที่ดีกว่าแต่พวกเขาโชคร้ายที่ทำคะแนนได้อารมณ์ประมาณว่าเล่นดีกว่าแต่แพ้คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นแฟนบอลชาวไทยไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าอันดับหนึ่งของโลกร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ขอให้ไปสู่สุคติคอมเมนต์พอเปิดประเด็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหมาเพียบเลยครับคอมเมนต์นะครับตอบกลับเต็มเลยแฟนบอลเขมรเนี่ยก็มาตอบกลับนะครับบอกว่าเบอร์หนึ่งอาเซียนไทยเสมอกับลาว หนึ่งหนึ่ง ขอให้ไปสู่สุคติไทยสยามโอ้โห เขาก็จี้ประเด็นเรื่องเราไปเสมอกับลาวนะคือมันเป็น FIFA Day นะครับมันเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับจากนั้นเนี่ยชาวอินโดนีเซียก็มาตอบเมนนะครับบอกว่าในช่วง FIFA Day เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทีมอาวุโสของลาวสามารถตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับทีมไทยได้ในกรุงเทพผมเชื่อว่าทีมอาวุโสของกัมพูชาก็จะสามารถทำได้เหมือนกันหรือแม้แต่ชนะในบ้านของประเทศไทยในเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสี่ ผู้เล่น หก คนของกัมพูชาที่โอนสัญชาติมาเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อพวกเขาทำดีที่สุดโอ้อันนี้เป็นแฟนบอลอินโดให้กำลังใจเขมรนะครับคือกะมาให้เขมรเนี่ยมาชนะไทยในบ้านเลยนะคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยบอกว่า จี เค เขมรเป็นอะไร จี เค ก็คือ goalkeeper นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยโกเขมรเนี่ยเป็นอะไรพวกเขาอาจจะชนะการแข่งขันในวันนี้คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นคนไทยมาเม้นเป็นภาษาไทยเลยบอกว่าเขมรเนี่ยจะตกรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดสุดท้ายจะต้องเจอไทยสกอร์เนี่ยจะจบที่ สี่ศูนย์ ไทยชนะเขมร สี่ศูนย์ นะครับซึ่งเขมรเนี่ยกลับเข้ากำแพงเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็มีแฟนบอลชาวเขมรเนี่ยมาตอบกลับนะครับบอกว่าบนผนังแกะสลักกว่ากระต่ายเป็นสัตว์ป่านะครับเอออะไรของมันก็ไม่รู้นะคือบางทีมันก็แปลตรงตัวก็งงๆเหมือนกันน่าจะเป็นคำด่าแหละคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของชาวพม่านะครับบอกว่าโชคร้ายของกัมพูชาแต่เล่นได้ดีมีผลงานที่น่าประทับใจคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของคนไทยนะครับไปเม้นบอกว่าโอนมาอีกโอนมาอีกนะอ่าอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยโอนสัญชาติมาอีกโอนสัญชาติมาอีกเยอะๆอ่าคนไทยก็ไปเม้นตอบกลับกันเองบอกว่าเอ้ยมีงบแค่นี้เนี่ยจะโอนเพิ่มเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายนะรอกู้เงินก่อนนะครับ เออแซวกันขำๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลชาวไทยครับบอกว่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ สี่ สมัยปะทะทีมธรรมดามันก็ไม่น่าแปลกใจ แล้วก็มีแฟนบอลสิงคโปร์มาตอบกลับนะครับบอกว่ารอให้ประเทศไทยเนี่ยและมาเลเซียการฝึกอบรมที่ดีแก่พวกเขาอ่าอารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไทยสอนบอลเดี๋ยวให้ไทยสอนบอลนะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนไทยครับบอกว่าไปแกะสลักบนกำแพงแชมป์โลกคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยบอกว่าผมชอบนักเตะที่เล่นฟุตบอลเหมือนกับทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาทีมอาเซียนต่างใช้ผู้เล่นในท้องถิ่นมันมีอัตลักษณ์มากขึ้นสะท้อนถึงระดับฟุตบอลของแต่ละประเทศซึ่งก็น่าจะเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่ควรใช้ผู้เล่นโอนสัญชาตินะครับเพราะว่าใช้ผู้เล่นในชาติเนี่ยมันก็มีเอกมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์นะครับอยู่ของมันอยู่แล้วเอ๊ะแต่ผมรู้สึกว่าเวียดนามก็โอนสัญชาติไหมเออจำไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะใครมีข้อมูลก็เม้นบอกกันหน่อยนะครับต่อมาเนี่ยแฟนบอลก็มาเม้นบอกว่าความจริงที่ว่ากัมพูชาเนี่ยสามารถชนะได้ถ้าหากผู้รักษาประตูเขาไม่ทำผิดพลาดในครึ่งแรกคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าสิงคโปร์มีแต่ความกระตือรือร้นแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเกมในปีที่แล้วมาเป็นปีโอ้คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่าสองนัดนี้เนี่ยแคนโบเดียเล่นได้ดีมากเยี่ยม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 คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่ากัมพูชาเล่นได้ดีแต่ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูทำให้แพ้คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของอินโดนีเซียนะครับบอกว่าถ้าผู้รักษาประตูทีมชาติอินโดนีเซียตากฝนเจ็ดวันเจ็ดคืนคงจะรอบๆโดยไม่ได้ช่วยสองประตูแอสซิสต์ผู้รักษาประตูเองคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เป็นภาษาไทยเพียวๆเลยนะบอกว่าไทยถล่มตีมอสิบศูนย์บอกยังไม่เจอของจริงเสมอมาเลบอกจะอัดไทยคาบ้านสภาพมึงยังชนะสิงคโปร์ให้ได้ก่อน <laughs> นี่จัดเต็มเลยนะครับ โอ้ไม่มีปานีครับ เออคนไทยเนี่ยนะบอกเลยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีคนไทยมาตอบเป็นบอกว่าเออเม้นแทนทุกคนสุดยอดนะ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของอินโดนีเซียนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยกัมพูชาเล่นได้ดีแต่แนวรับสิงคโปร์เนี่ยแข็งโป๊กแข็งแกร่งเกินไปบางทีรอบสามเนี่ยหวังว่ากัมพูชาจะชนะและอีกอย่างที่คุ้มคืออูพินไอปินเอาชนะกัมพูชาไม่ได้หรอกเขาแค่เล่นได้ระดับโลกคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับบอกว่าแม้ว่าจะแพ้เพราะผู้รักษาประตูแต่ทีมกัมพูชาเนี่ยแสดงจุดสว่างมากมายเท่ากับสิงคโปร์ ซาตี้ชันเตียและทีมยังคงพัฒนาต่อไปแฟนบอลเขมรก็มาตอบกลับนะครับบอกว่าฉันคิดว่าคุณเนี่ยพูดได้ดีคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลสิงคโปร์ครับบอกว่ารักษาพี่ชายที่แข็งแกร่งแคนโบเดียจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของเวียดนามนะครับบอกว่ากัมพูชาเนี่ยตอนเล่นเล่นได้ดีคืบหน้าไปเยอะจังหวะนี้เนี่ยพวกเขาจะแซงทีมในประเทศอินโดนีเซียได้ในเร็วๆนี้แล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามเนี่ยมาเมนนะบอกว่าอินโดนีเซียเท่ากับติมอร์เลสเต้และมีแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยมาตอบกลับนะครับบอกว่าคุณพูดถูกอินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช้ผู้เล่นที่โดดเด่นของพวกเขาแม้ว่ามันจะเป็นโอกาสของพวกเขาที่จะคว้าถ้วยแชมป์อาเซียนนะอารมณ์ประมาณว่าเออใช่แฟนบอลอินโดก็มาคุยข่มนะครับบอกว่าเออใช่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ลูกเสี้ยวไง ถ้าเราใช้ลูกเสี้ยวก็แชมป์ไม่นานแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามนะครับบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเล่นได้ดีวันนี้แต่โชคร้ายถ้าคุณยังคงรักษาฟอร์มแบบนี้คุณจะแซงผู้เล่นอินโดนีเซียในประเทศเอาเลยคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเขมรนะครับบอกว่าของขวัญฟรีจากกัมพูชาสองกล่องสำหรับวันคริสต์มาสที่สิงคโปร์ขอให้โชคดีโชคร้ายสำหรับฉันคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยแฟนบอลก็มาเมนว่าพวกเขาเนี่ยเล่นยังไงฉันว่ากัมพูชาดีกว่าสิงคโปร์คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเขมรนะครับบอกว่าเสียใจกับกัมพูชาแต่ฟอร์มการเล่นทำได้ดีสิงคโปร์ชนะโดยบังเอิญต่อมาเป็นของแฟนบอลกัมพูชาเหมือนกันนะครับบอกว่าเห็นแล้วต้องพูดกัมพูชาผลงานดีกว่าแพ้แต่ที่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยดีขึ้นมากคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่ามาเลเซียทำไมไม่สามารถเอาชนะกัมพูชาได้อย่างไรแล้วก็มีแฟนบอลมาตอบนะครับบอกว่าฟุตบอลมันกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเขมรนะครับบอกว่าผลคือผลลัพธ์ไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปที่จริงคือฟุตบอลของกัมพูชาเนี่ยพัฒนาเร็วมากโลกเห็นว่าสิงคโปร์เล่นได้แย่มากพวกเขาเนี่ยทำคะแนนจากความผิดพลาดของโกเท่านั้นเองคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับบอกว่าถ้าผู้รักษาประตูไม่ทำผิดพลาดสิงคโปร์ไม่สามารถชนะได้แข็งแกร่งเขมรแข็งแกร่งจากอินโดนีเซียต่อมาเป็นคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยนะครับเขมรเครื่องบิน go home go home <laughs> นะครับ go home กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็มีแฟนบอลชาวเขมรมาคอมเมนต์กลับบอกว่าโจรเสียมวัวเดือดดีรถเข็นเท่าสิงคโปร์เอาชนะเสียมคลี่แปลแบบงงๆเหมือนกันนะน่าจะเป็นคำด่าแหละคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลนะครับบอกว่าเก่งมากสิงคโปร์กลับมาแข็งแกร่งขึ้นกัมพูชาเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเขมรนะครับบอกว่ากัมพูชาเนี่ยไม่โชคดีแต่ผลงานดีเพราะเราสามารถบุกทีมสิงคโปร์เต็มเวลาคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นของแฟนบอลชาวเขมรนะครับบอกว่ารอฟุตบอลพัฒนาในปี สองพันแปดสิบ อีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีนะ <laughs> โอ้โหแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามเนี่ยมาตอบกลับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฉันคงอายุ แปดสิบเอ็ด ปีเพื่อนและบางทีฉันและคุณอาจจะเป็นคนแก่นะคือรอจนแก่นะกว่าเขมรจะเก่งอ่ะประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยมาเม้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับบอกว่าฉันชอบเห็นผู้คนจากประเทศไทยมาเลเซียเวียดนามหรือประเทศอื่นๆในภูมิภาครวมตัวกันเพื่อโจมตีและล้อเลียนอินโดนีเซียเพราะฟุตบอลของอินโดนีเซียกำลังทำได้ดีในตอนนี้มันทำให้ฉันรู้สึกเสียใจกับคนเหล่านี้ที่ชอบเกรียนเกี่ยวกับทีมอินโดนีเซียในอาเซียนฟุตบอลเพจพวกเขาเนี่ยพยายามให้กำลังใจตัวเองเพราะเขาเศร้ามากอิจฉาที่ทีมเขาติดอยู่กับที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบันค้ำหนักอ่าอันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลอินโดนะมาเม้นนะครับอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยมาเลเซียเวียดนามแล้วก็ไทยเนี่ยนะอิจฉาอินโดนะครับที่อินโดเนี่ยกำลังมีฟุตบอลที่พัฒนาขึ้นเออแล้วก็ชอบโจมตีอินโดกับเขมรอะไรพวกนี้นะ <laughs> ก็ตลกดีเหมือนกันนะดูขำๆนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของแฟนบอลเวียดนามบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยเคยเป็นชาวสิงคโปร์หรือเปล่า <laughs> เออที่พลาดทั้งสองลูกนะโอเคนะครับก็คอมเมนต์เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับใครมีอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นสีสันวงการฟุตบอลนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวอาเซียนนะครับที่ผมเอามาเล่าเอามาพูดคุยกันถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามที่ช่องหลังสนามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ